2 ขีด
สวัสดีจ้าแม่ย่าพาแซ่บจ้า
เฮ็ดขายง่ายๆแหมลืมเบิดเป็นโลดูว่ามันหลายโพดแหม
ปลากระพงทอดน้ำปลาพี่น้องปลากระพงทอดน้ำปลา อันนั้นก็มันสิแวงให้ข่อยหาข้าวให้แม่ข่อยกินแล้ว อันนี้ปีกไก่เอ้ยไอ้น่องไก่ทอด หมูกระทะ ต้มเอา น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองซุอย่าง เพราะว่าบ้านนี้บ่ได้ซื้อของ เทิงเฮ็ดกินเฮ็ดขายอยู่ตลอดก็เลย งานส่งท้ายปีเก่าก็ว่าได้ เพราะว่างานวันเกิดหลานสาว
จะเกิดยามใดบ่เกิดยามใดดอกบ่มีมื้อพิเศษดอกเฮียนเฮา
<laughs> ย่าจ๋าแล้วว่าจะเกิดยามใดบ่เกิดยามใด
บ่มีมื้อพิเศษดอกแฮ่งกินอยู่จั่งซี้ตลอดนี่ล่ะ
ถามไปบ่ลงกี่บ่ได้เก็บกี่
มามามา
ว่าให้กินข้าวสักวันเจ้าอย่าพามา
กินนำกันกินนำกัน กินนำกัน พี่น้องมากินนำกันแซ่บๆ
ผู้นั่งกินข้าวเจ้าของรวมมันไปแย่อยู่
ก็แย่อยู่ตอนนี้คันนี้เป็นจั่งซั้น
กินไปเว้าไปโซกันไปพี่น้อง เฮียนแม่ย่าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่กันครอบครัวใหญ่หลายคน
อีลิงมันไปเอาบักใส่ตู้
อันนี้หมู หมูซื้อมาหั่นเองหมักเอง น้ำจิ้มกับเฮ็ดเอง
การปลูกอยู่ไส
อันแนวต้มกันกะละมังเฮานี่ล่ะพี่น้องกะละมังบ้านเฮานี่ล่ะ กะละมังบ้านเฮานี่ล่ะไก่น่องไก่ทอดก็ทอดเอง ปลากระพงก็ไปซื้ออยู่แมคโคร ปู่กับย่าจ๋าไปซื้อมา ลูกหลานหลาย แซ่บๆนำกันพี่น้องมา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 บัดนี้มา
แซ่บไปทั่วล่ะ